คาถาบูชาเสริมดวงประจำวันเกิด7วัน ท่องทุกวันแหละ แต่ละคาถาแต่ละวรรค ก็จริงๆแล้วเป็น คาถาอย่างกระทู้เจ็ดแปด ก็ไปอย่างนี้แหละ ก็เริ่มต้นกับวันจันทร์ ที่เขาจะเขียนบ่อยๆก็จะเริ่มต้นกับวันอาทิตย์แต่ถ้าเริ่มต้นกับวันจันทร์คาถาจะตรงกับอิติปิโส8ทิศ ซึ่งใช้กับยันต์8ทิศอีกด้วย ก็เริ่มกับวันจันทร์ คาถาผู้ที่เกิดวันจันทร์อิระชาคตารสาอีกครั้งนะ อิระชาคตารสา คาถาผู้ที่เกิดวันอังคาร ติหังจะโตโรทินัง อีกครั้ง ติหังจะโตโรทินัง แล้วคาถาผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ปิสัมระโลบุสพุทธ ปิสัมระโลบุสพุทธ คาถา ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนขพุทธบันทูธรรมวคะ อีกครั้งขพุทธบันทูธรรมวคะ คาถาผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี พระสัมสัมวิสเทพะ อีกครั้งพระสัมสัมวิสเทพะ คาถาผู้ที่เกิดวันศุกร์ วาโทโนอมมวา อีกครั้ง วาโทโนอมมวา คาถาผู้ที่เกิดวันเสาร์ โสมานกริธาโท อีกครั้งนะ โสมานกริธาโท แล้วคาถาผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ อวิสุนุสานุติ อีกครั้งนะ อวิสุนุสานุติ ซึ่งถ้าท่องคาถาอย่างกระทู้เจ็ดแบกเต็มที่เลย ทุกบทก็จะเป็นอิระชากตารสาติหังจโตโรทินังบิสัมระโลบุสพุทโสนมานการิธาโทพระสัมสัมวิสเทภะขพุทธบันทุธรรมวคะ วาโทโนอมมวาอวิสุนุสานุติ ซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าเขียนเป็นยันเกราะเพชร เขียนจากซ้ายถึงขวาอิระชาคตารสา แล้วเว้นวรรค ไปใต้วรรคนั้น ก็เป็นติหังจโตโรทินัง แล้วใต้วรรคนั้น บิสัมระโลบุสพุทธใต้วรรคนั้นโสมนากริธาโทใต้วรรคนั้น พระสัมสัมวิสเทพะใต้วรรคนั้นขพุทธบันทูธรรมคะใต้วรรคนั้น วาโทโนอมมวาใต้วรรคนั้นอวิสนุสานุติ อิรชาคตารสาติหังจโตโรทินังบิสัมระโลบุสพุทธโสมนากริธาโทพระสัมสัมวิสเทภะขพุทธบันทูธรรมคะวาโทโนอมมวา อวิสุนุสานุติ ถ้าเขียนเสร็จแล้วเป็นกรงนะเป็นตาราง ใหญ่นะ ก็อ่านจากข้างบนไปถึงข้างล่างจากด้านซ้ายไปถึงขวา คืออวิสนุสานุติ พยางค์แรกก็คืออะ อิรชาคตารสาพยางค์แรกก็คืออิ ขอโทษนะ อิรชาคตารสาคำ วรรค พยางค์แรกก็คืออิ ติหังจโตโรทินัง พยางค์แรกก็คือติ ปิสัมระโลปสพุทธพยางค์แรกก็คือปิ ก็เอาสามพยางค์นี้ก็คืออิติปินะ คือจันทร์อังคารพุธกลางวัน แล้วพุธกลางคืนก็เป็นขพุทธบันทุธรรมคะพยางค์แรกก็คือคะ มันพฤหัสก็คือพระสัมสัมวิสเทพะ ก็เป็นพระ ก็เลยถ้าอ่าน ห้าข้อแรกเนี่ย ก็เป็นอิติปิโสภะ ก็เลยสนิทสถานได้แล้วว่าอ่านจากซ้ายถึงขวา ในกรอบอย่างกรอบเพชร ใช้คาถากระทู้เจ็ดแบกหรือว่าบูชาดวง7 วัน ก็จะเป็นอิรชาคตารสาติหังจโตโรทินังบิสัมระโลบุสพุทโสมนกิการิธาโทพระสัมสัมวิสเทภะขพุทธบันทุธรรมคาวาโทโนอมมวาอวิสนุสานุติ แต่ถ้าอ่านจากข้างเป็นแนวตั้ง จากข้างบนจากถึงข้างล่างจากซ้ายถึงขวา อักษรอักขระเดียวกันนั้น เหล่าอักขระเดียวกันนั้นก็จะอ่านอีกแบบว่าอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิจจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรบุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ซึ่งเป็นอิติปิโสแหละ จึง สองคาถานี้ประกอบด้วยกันเป็นยันอ่านได้สองวิธีสองแบบก็เรียกว่า คาถาอิติปิโส ห้องต้น ซึ่งเป็นหัวใจคาถากับมหายันต์ต่างๆ ที่มีอยู่ในตำรายันต์108ที่เป็นพุทธศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์ ซึ่งจะพบส่วนมากอยู่ในตำราของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ และตำราของอาจารย์อรคินวิริยบุรณะที่รวบรวมยันต์ต่างๆ สำหรับสำนักพราหมณ์แห่งชาติ นะครับผม ที่ออกหนังสือยันต์108พิสดาร ซึ่ง ไม่ได้พิมพ์แล้วแต่ก็ยังหาได้